สวัสดีค่ะ วันนี้MeeOyมีเมนูน้ำพริกตาแดงเห็ดหอมแห้งมาให้รับชมกัน เป็นน้ำพริกตาแดงที่เพิ่มเห็ดหอมแห้งลงไป และมีรสชาติที่จัดจ้าน ซึ่งมีความหอมของวัตถุดิบและส่วนผสมต่างๆ ที่ใช้ทั้งหมด เป็นอีกหนึ่งน้ำพริกที่ทานได้บ่อยๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนัก ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจไปดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกMeeOyจะนำเห็ดหอมแห้ง 50 กรัม ไปแช่น้ำร้อนจัด และพักทิ้งไว้อย่างต่ำ1ชั่วโมง หรือใครจะนำไปต้มก็ได้นะคะ ใช้เวลาในการต้มประมาณ 10 นาที หลังจากที่MeeOyพักทิ้งไว้อย่างต่ำ1ชั่วโมง หรือต้มเป็นเวลา 10 นาที MeeOyจะนำมาล้างน้ำให้สะอาดประมาณ 2-3 ครั้ง หรือจนกว่าเห็ดหอมแห้งจะสะอาด ค่อยๆล้างทีละดอกนะคะ จะได้สะอาดอย่างทั่วถึง เห็ดหอมแห้งนี้MeeOyใช้ทั้งดอกเลยค่ะ รวมทั้งขาด้วย MeeOyจะไม่ตัดขาออกค่ะ ส่วนน้ำที่เหลือจากการล้างเห็ดหอมแห้ง MeeOyจะนำไปรดน้ำต้นไม้ เมื่อMeeOyล้างเห็ดหอมแห้งจนน้ำในชามเริ่มใส ก็เป็นอันว่าเห็ดหอมแห้งสะอาดดีแล้วนะคะ ให้บีบเอาน้ำออกมาจากเห็ดหอมแห้งให้ได้มากที่สุด จะบีบเอาน้ำออกทีละดอกหรือหลายๆดอกแล้วแต่กำลังมือของท่านผู้ชมเลยค่ะ หลังจากที่MeeOyบีบเอาน้ำออกจากเห็ดหอมแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้หั่นเห็ดหอมแห้งเป็นชิ้นๆให้มีความหนาประมาณ 2-3 มิลลิเมตร เมื่อหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วให้พักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปMeeOyจะไปหั่นส่วนของหัวหอมแดง 130 กรัม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแต่ไม่ต้องเล็กมากค่ะ เพื่อง่ายและประหยัดเวลาในการคั่ว ส่วนกระเทียมที่MeeOyใช้เป็นกระเทียมไทย 70 กรัม ถ้าใครไม่มีสามารถใช้กระเทียมจีนได้ค่ะMeeOyจะไม่หั่นกระเทียมนะคะ เพราะว่ากลีบเล็ก หลังจากนั้นให้พักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปMeeOyจะตัดพริกแห้งเม็ดใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ โดยใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่ 20 กรัม พริกแห้งเม็ดเล็ก 40 กรัม แต่ไม่ต้องตัดค่ะ พริกแห้งทั้งสองชนิดก่อนนำมาใช้ให้ล้างน้ำให้สะอาดก่อน และพริกแห้งเม็ดใหญ่ให้เอาเมล็ดออกด้วยค่ะ ส่วนพริกแห้งเม็ดเล็กไม่ต้องเอาเมล็ดออก หลังจากที่ตัดพริกแห้งเม็ดใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำไปคั่วด้วยไฟอ่อน ให้คั่วไปเรื่อยๆจนพริกสุกมีกลิ่นหอมและพริกเริ่มพองตัวเปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีแดงอมน้ำตาล ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักขึ้นใส่ภาชนะที่เตรียมไว้และพักทิ้งไว้ก่อน ต่อไปจะเป็นการคั่วหัวหอมและกระเทียม โดยใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน เติมน้ำสะอาด 30 กรัม เพื่อช่วยให้หัวหอมและกระเทียมสุกได้ง่ายขึ้น และยังช่วยไม่ให้หัวหอมและกระเทียมแห้งจนเกินไปจนติดก้นกระทะ ให้คั่วไปเรื่อยๆค่ะ คั่วจนกว่าหัวหอมและกระเทียมสุก มีกลิ่นหอม และเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองน้ำตาลอ่อน หลังจากที่คั่วมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ หัวหอมและกระเทียมสุกได้ประมาณนี้แล้ว ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักขึ้นใส่ภาชนะและพักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเป็นการคั่วเห็ดหอมแห้ง โดยใช้ไฟอ่อน คั่วไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเห็ดหอมจะสุก มีกลิ่นหอมและแห้ง เมื่อคั่วได้สักพักหนึ่งแล้ว มีอ้อยไม่ได้จับเวลาค่ะ คั่วจนสุกและส่งกลิ่นหอม และแห้งได้ประมาณนี้ มีอ้อยปิดไฟตักขึ้นใส่ภาชนะและพักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไป มีอ้อยจะนำกะปิ 30 กรัม มาจี่บนกระทะ ให้จี่ด้วยไฟอ่อน กลับด้านของกะปิพลิกไปมาจนกว่ากะปิสุกมีกลิ่นหอม เมื่อจี่จนกะปิสุกและส่งกลิ่นหอม มีอ้อยปิดไฟเลยค่ะ ตักขึ้นใส่ภาชนะและพักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเป็นการโขลกน้ำพริกตาแดงเห็ดหอมแห้ง เติมพริกแห้งเม็ดใหญ่และพริกแห้งเม็ดเล็กที่คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปในครก และโขลกพริกแห้งทั้งสองชนิดให้ละเอียด ถ้าโขลกพริกแห้งในขณะที่คั่วเสร็จใหม่ๆจะโขลกง่ายนะคะ เพราะว่าพริกยังมีความกรอบไม่เหนียวค่ะ ให้ท่านผู้ชมโขลกพริกให้ได้ความละเอียดตามที่ท่านผู้ชมต้องการ เมื่อมีอ้อยโขลกได้ความละเอียดตามที่ต้องการแล้ว มีอ้อยจะเติมส่วนของหัวหอมและกระเทียมคั่วลงไป โขลกส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีจนเป็นเนื้อเดียวกัน ให้เติมกะปิจี่ค่ะ เติมเห็ดหอมแห้งคั่ว โขลกส่วนผสมให้เข้ากัน แต่มีอ้อยจะไม่โขลกให้เห็ดหอมแห้งละเอียดจนเกินไป เพราะมีอ้อยต้องการรสสัมผัสของเห็ดหอมแห้งเวลาทานน้ำพริก มีอ้อยว่าอร่อยดีค่ะ เมื่อโขลกส่วนผสมเข้ากันดีได้ประมาณนี้แล้ว มีอ้อยจะเติมส่วนของน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ 35 กรัม ให้ท่านผู้ชมค่อยๆเติมก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆชิมให้ได้รสชาติตามที่ท่านผู้ชมต้องการ และโขลกส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บละลายดี เมื่อโขลกส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว มีอ้อยจะใช้ทัพพีปาดส่วนของน้ำพริกที่ติดมากระสากนะคะ หลังจากนั้นเติมส่วนของน้ำมะขามเปียกเข้มข้น 150 กรัม อัตราส่วนของน้ำมะขามเปียกเข้มข้นมีอ้อยคีไว้ตรงส่วนผสมสามารถเข้าไปอ่านได้ค่ะ ตามด้วยน้ำปลา 70 กรัม และคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน น้ำพริกในสูตรนี้มีอ้อยจะไม่เติมผงชูรสนะคะ ถ้าใครชอบก็สามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ เมื่อคนส่วนผสมจนน้ำพริกเข้ากันดีแล้วให้ตักใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลย น้ำพริกตาแดงเห็ดหอมแห้งในสูตรนี้จะมีรสชาติเผ็ดกับเปรี้ยวนำและมีความหวานกับเค็มตาม ถ้าใครชอบให้มีความเค็มนิดหน่อย สามารถเพิ่มน้ำปลาในขณะที่ทานร่วมกับข้าวสวยได้เลย และถ้าใครชอบทานร่วมกับปลาเค็มไข่เค็ม หรือหัวไชโป๊หรือผักดอง จะให้รสชาติที่อร่อยกำลังดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปตั้งแต่แรกจนจบ ถ้าใครชอบทานน้ำพริกตาแดงกับเห็ดหอมแห้งเหมือนมีอ้อยลองทำตามดูนะคะ ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ